สวัสดีค่ะ โอ้ยคุณอาจะกลับมาแล้ว จริงๆเราก็ไปส่งนั่นแหละ สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องอุ้ย
สบายดี
ผู้บ่าวอีเจ้ามานั่งข้างนี่จังไดวะ
อุ้ย คืออะไรอ่ะ
มึงอย่ามาตอแล้วมึงไปส่งคุณอา
คืออะไรอ่ะ
ไปส่งผู้ชายมึงปุ่น
ไปส่งใคร ฮะ
อ้าวเหรอไม่ใช่เราไปส่งคุณอานะคุณอา
มาตอแหล
ไม่ได้ต่อ หนากับพระท่านได้แต่งเลยนะพี่น้องเอ้ยไปส่งคุณอาวันนี้คุณอาจะเดินทางกลับไทยแล้วนะคะ
ไป
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะไปกับคุณอานะคะ แต่พอดีว่าติดละมง
เป็นวงดนตรี
วงดนตรีอัน
ติดงาน
ก็เลย
ว่า
อืม
เปลี่ยน ใหม่ ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องเลย
ป้าถูกหมอกลงแห้งในมื้อเช้าในขนาดแดดคือป่านนี้ยัง หมอกลงอยู่
ว่าอยู่ทางหาหลักเขาคุณนัวอยู่
วันนี้คุณอาก็จะกลับไทยแล้วเจ้าค่ะ
มื้อเช้าจะไปเห็นยังแนมมาทางนี้
ผัวหนูบอกว่า อันคือบอยู่วันเกิดเท่าไหร่จังเมื่อว่าซั่น ผัวหนูว่า วันที่18วันเกิดมัน
มา เอาเพลงเพลงเพลงเลยเพลง
ก่อน สาวโทรมา
บอก เอาอันนั้นลง
ตอนแรกว่าสิไปกับคุณอาได้พี่น้องเอ่ยแต่
แต่อะไรเหรอ
ก็แต่ไง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยแดด พอแดดอะไรรอ
แต่น้ำข้างลงหน่อยนะ
สงสัยอากาศร้อนแน่มื้อนี้นะ
แต่น้ำหมอกตกแห้งแล้วมันแดด
คุณแม่เนี่ยโอ๊ยลืมมีซ้ำนี่ ไปส่งลูกสาว
มันเย็นเย็นน้ำหมอกอะไร
เอาก็บ่ได้ไปส่งตัวอันตัวเมืองเดี๋ยวพี่น้องไปส่งในทางนี่ ก็จะ ไปไหนต่อยังไม่รู้เลยนะคะ ต้องรอดูต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็
ตอนแรกว่าจะไปส่งอยู่หน้าด่านเลยครับด่าน
กำลังนั่งรถไป
เอียงก็ยังมาทันปิดทันปั๊บโอ๊ย
บอก
กระ
อัน
ข่าวได้เห็น
เทิน
นี่น่ะลุง
ว่า
ที่ไปส่งจังหวัดไส
ไปเมื่อวานนี่ก็
น้องนักเขียน คือไปส่งอยู่มันนั่นอยู่อันสวรรค์น่ะเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันก็เติมที่มันว่ะ
เอา
ไป
มิน บ่มีน้ำมันเติมโลดว่ะ
หลานสาว
เติมมีดอกครับพ่อกระเทินเดี๋ยวก็จะขึ้นไป มันเลยขาด
มันอะไรขึ้นหลายเถื่อเนาะ เนี่ย ถึงแล้วค่ะเอาบริปิดประตู เอากลับมาส่งคุณอาอยู่ที่บ้านน้องนกเขียนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อนพักบ่อน ศาลากลางบ้านเพิ่นพี่น้องเลยเอาสิ เอาเครื่องยังลงมาไว้ในนี้เนาะ
บ่ให้เด้อ
ออกมาจอดปุ๊บก็รถมาปั๊บเลย
เอาฝากเงินไปให้หลานใน2,000
ของพี่เทนกับน้องน้ำ
เดี๋ยวพาเลยเด้อ
ฝากเงินไปให้หลานสาวกับหลานชาย
เจอกันนู่นแหละ
ค่ะ
สงกรานต์
สงกรานต์เจอกันคุณอา
สุดเลย
ไวว่าพี่น้องก็มาจอดบ่พอ 5 นาที
มายังบ่ทันได้ล่ำลา
ยังไม่ได้ลำลาเลยนะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โอ้ยังจอดนะคะอยู่พี่น้องเลย
รถโดยสารขึ้นสวรรณเขต คนละ 100
ราคา 50,000 พี่น้องเลย
ดีใจไปเลย
รถรับส่งนักเรียน
เพื่อนไปไทยแล้วยังดีใจเลย
บ่มีอันกระเป๋ารถเนาะ
บ่มี บางทีก็ตอนลงกระจาย
ไปแล้วค่ะ ขอให้คุณอาเดินทางปลอดภัยนะคะ
เหมาะเจาะเลยพี่น้องเลย
ตอนนี้เรามาต่อที่ ฮับฝากพี่น้อง ไม่รู้เราฝากอะไรของนั่นเองนะคะ
มีข้าวบ้าง
บ่แม่นมาเอาได้พี่น้องเอ้ย
ขับไปไหน
มาถาม ได้ที่อยู่ใหม่แล้วค่ะพี่น้อง
ที่สุด ฉันไม่อยากจะพูด
เปลี่ยนที่อยู่นี่ 3-4
อืม
ที่แล้ว
แทบจะฆ่ากันตาย
ของมันที่ฝากมามุกนั่นเพิ่นว่าบ่ให้ฝากมาเพราะว่าเขาเปลี่ยนที่ฝากแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยช้า ของคุณแม่ที่ฝากมานะ
ให้ขามน้องคาย
ให้ข้ามหนองคายอย่างเดียวว่าซั่น
ว้ายตายแล้ว
เออ
ข้ามเวียงจันทน์พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
สมพรจังราสา
เพิ่นส่งมาแต่เวียงจันทน์หั้นนะ
เออขามเวียงจันทน์
ข้ามเวียงจันทน์เลยนะคะ
ปกติสิข้ามมาจากสวรรณเขต
แม่นปกติ
อืม
บาดนี้ไกลกว่าเก่าอีกสวรรค์
จะข้ามสะหวันนะเขต
เวียงจันทน์
แต่ละว่าแบบของนี้
บ่อนเดียวจบ
อันช้าสุดคือ7วันพี่น้องเอ้ย ช้าสุดน่ะคือ7วัน
นะคะ
ประมาณนี้แหละคือโอเคอยู่นะ
ค่ะ ที่สุดค่ะปังไม่ไหวอะฮะ
คุณแม่พู
อันนี้ก็เปียก
ดไวมากแบบว่า
ไปเสร็จ
ละเอียดมากคุณแม่
แล้วพอ
อืม
พูดนะ เจ้าของบ่อนฝากนะพี่น้องเว้าละเอียดกริบเลย
แมน
<laughs> ไม่มีที่ล้ำเลยไม่มีที่อัน
อืม อธิบาย
แก้เลย
ละเอียดยิบ อืมไม่มีอะไรที่ข้องใจ
คือไม่ต้องถามนะ คือไม่ต้องถามเลย ที่อื่นนั่นเราต้องถามนู่นนี่นั่นเขาฝากมาทางนู่นนี่นั่นต้องถามว่าเขาฝากมาแต่ไสมาฮอดไสมานั่นนี่อันคือที่นี่เราฝากของฝากมาฮอดอยู่ของฝากมาทางนั้นทางนี้ทางนั้นทางนี้ครับอยู่หันอยู่นี่ส่งมา
ราคาอัน ราคาอัน ค่ารับฝากนะ แพงทำบ่ว่าดอก
แต่ของมาไวก็พอ
อ่าเพราะเพียงแต่ของมันมาไว อันนี้คุณพี่ที่ฝากมาให้แล้วเราแทบบ่อยากฝาก มันเกิน
ใช่
เกินต้านจริงๆ นี่คันคิวต่อไปก็จะเป็นรถคันนี้นี่
ปกติจะมีรถมีเบอร์
อืม
คุณอาเทนก็เดินทางแล้วนะคะ เราก็มาส่งถึงที่ มานั่งบ่พอ5 นาทีซ้ำพี่น้องเอ๋ย หากกันลงจากรถ
คัน
หากก็ขนเครื่องลงไปวางวอกไว้หน่อยเดียว
เออ ยังบ่ทันเว้าหยังกัน
ย่างเลยบ่ทันได้อันเอ่ยคำล่ำลาเอาไม่ใช่สิบ่ทันได้ อันน่ะอวยพรล่ำลากันก่อนพี่น้องก็ มาแล้ว โบกรถแล้วโอ๊ย มาเขาก็จอดให้เลย
นะคะ
ขึ้นเลยขนเครื่องขึ้นเลยแล้วก็ไม่ได้บอกคุณอา <laughs> กอดล็อกกอดหยังก็บ่ได้กอด
นะคะ
บอกฝากนู่นนี่นั่นก็บ่ได้ฝากโอ๊ย
เอาลงไปหมดหรือยังของ
หมดแล้ว ถ้าไม่หมดก็คือเหลือที่บ้านสีเขียวนั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็สิไปอีกการบ่อนฝากอีกพี่น้องเอ้ยไปเอาเครื่องว่าซั่นคุณอาว่า
อันนี้เจ๊งไปแล้วใช่ไหม
20 กว่าวันแล้ว
ถอดป้าย
จะเดือนหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้
หมดค่ะ
คือแบบ เขาฝากมาแล้วเขามากักไว้พี่น้องเอ้ย
เศรษฐกิจแบบนี้ เอาเงินมาสมาสู่
แม่น เราก็เลยอันช้าล่าช้าในการขนข้ามนะคะ ก็เลยเปลี่ยนที่ใหม่
ไม่ไหวจริงๆแชทไปบอกคุณแม่เลยหนูว่าได้ที่อยู่ใหม่แล้วค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่คนไหนจะฝากของมานะคะหนูจะแชตบอกเลยว่า
<laughs> อืม
คุณแม่หนูได้ที่อยู่ใหม่แล้วคุณแม่ส่งตามที่อยู่นี้เลยนะคะ
<laughs> จัดไปค่ะ
ประมาณนี้
ตอนนั้นเนี่ยเขาซื้อมาเป็นพอ
เออ
นี่เนาะ
เต็ม
ใครจะฝากของมาแต่ไทยเนาะ ก็ถามได้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากอยู่ไสเนาะสิส่งที่อยู่ให้เด้อคุณแม่คุณพี่
มีแล้วค่ะ
คุณพ่อแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ๊ย บ่อนนี้ละล่าช้าแหละ อืม จะมาพร้อมกันก็บ่มาได้อันเครื่องก็ได้เนาะคือจั่งว่า เพราะเขาขนมาได้ทีละน้อยว่าซั้น
ซ่านะมันซ่าย้อนอยู่ด่านพุเขาบ่ให้ขามดอก
แม่น ถึงแล้วที่รับของ อุ๊ยเจ้าคือเป็นตาแพงแท้เอามาหาบเลยบ่อันนี้นะ โอ้บ่แม่นลงตนเอง คิดว่าตัวเองสำคัญ นี่แหละพี่น้อง ของเราก็มาถึงว่าซั้นแล้วก็มาตรวจดูว่ามีอะไรบ้าง สบายดี <coughs> 97487
487เนาะ
กูลืมเบอร์กู
อ้าว
ถึงบ่
เดี๋ยวตัวนี้
มันขอความจำเป็น
มันมาอันหนึ่งแต่ก่อน ตัวนั้นแมนดู นี่จะบินนี่ อันนี้ส่งมาวันที่
วันที่ 26ตัว25ยังบ่ทันมาเด้อค่ะคุณแม่
26 ตัวนี้นะส่งมาวันที่ 25ไหนมาครับ
ตัวมันส่งมาเลย
อืม ขอให้มาครบนะ
กล่องไหนเนี่ยมันเป็น
มีแต่เท่านี้เลย
เออนี่
แม่นบ่
แม่น
บุญเลขนะ เขาบ่ใส่เบอร์เจ้าจริงๆนะของเรา
แม่น มามา
เกเกาหลีเนาะภาษา
แม่นเคเกาหลี
อ๋อ
โอเค
สิ้นสุดการรอคอยแม่น
<laughs> คุณแม่
อันนี้คือไปเอาเองเลยอยู่สวรรค์
โอ้ เป็นลำบากลำบนเนาะ
คันบ่มาเอาเองกับมื้ออื่นมื้อนี้ตอนแลงๆนะครับ
โอ้ แล้วตัวนี้นะฝากมาวันที่25เดือนแล้วแต่เดือนที่แล้ว
แม่อันนี้ข้างเบิดเลย
ตัวนี้ฝากมาที่26กระโพดกระเลือ อะไรนี่
ตัวนี้70ตัวนี้ 40
โอเค สิ้นสุดการรอคอย
แม่สิ้นสุดการรอคอยแล้ว
1 เดือนพี่น้องเอ้ย
ฟังไม่ไหว
ขอโทรศัพท์แน่
<laughs> ไม่ไหวจริงๆ เสร็จสิ้นการรอคอย
ไม่รู้อะไรอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเราจะเปิดดูนะฮะทุกคน
เต็มไปดูซองคุณอาวนะคะ
ต้องปังแน่นอน
โอ้ไม่ปังได้ไงคุณอาว1 เดือนนะคะ1 เดือนนะคะนี่จะบอกให้เลยว่า
เลิศเวอร์ มันเน่า
20เท่าไหร่มา
ถ่ายอะไรนี่
กี่วันนะ ฝากวันที่25อันนี้วันที่ 16โอ้ยอยากจะพูดเลย
อีก2-3 มื้อก็ฮอดเดือน
มันสะแต่อยู่ไทยพี่น้องมันสะอยู่ด้านข้างนั่นเอง เพิ่นคนมาได้ทีละน้อยว่าซั่นของก็ได้
มันไปเอาเองโอ้ยลำบากนางอะไรเนาะ น่าสงสารนางว่ะ
เจ้าของเพิ่นขึ้นไปเอาเองพี่น้องแบบว่า
แม่นถ้าบ่ได้
ทางบริษัทบ่ได้ส่ง
ตีดอกปกตินะมันมาไวอยู่ การให้บริการนางก็โอเค แต่ว่ามันยากที่หน้าด่าน
ที่ยาก โดย
ภาษีกัก นางว่า
ภาษีกักไว้
ก็บ่รู้ของเขา
อ๋อเขาเปลี่ยนที่ส่งหรือเปล่าอยู่ไทยเปลี่ยนที่รับของแล้วก็ ทางนี้เขาก็สิปิดจ็อบก่อนบ่หรือจั่งใด แล้วจั่งเปิดใหม่หรือเปล่า
ได้ที่อยู่ใหม่มาแล้ว
แล้วก็ได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะคะคุณแม่ตามที่หนูเคย พูดไปก่อนหน้านั้นนะคะ
ก็สิลองเบิ่งตัวนี้ก็ได้ มันก็ใกล้กับบ้านเรานะ
แม่นอีกอย่างมันก็บ่ได้ผ่านด่านตำรวจนะคุณแม่
อือ
เดี๋ยวก็วิ่งเด็ดขึ้นมาเอาเลยนะคะ
อืม
อีกอย่างมันก็ติดบ้านผู้สาวเออไม่ใช่ผู้บ่าวไหม ติดบ้านผู้บ่าวน่ะนะ ก็แบบว่า
เอาง่ายๆคือบ้านแม่บ่าวลุงนั่นแหละ
<chuckles> ใช่ บ้านแม่บ่าวรุ่งนั่นแหละพี่น้องแต่อยู่คนละโซนนั่นเอง
อะไรวะ ไม่รู้จะถ่ายในนี้เนี่ย
โอเคก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ ทุกๆการรับชมนะคะ
บ้านบ่าวลุง
มุ่งหน้า Let's go Go home บ้านบ่าวลุงเด้อค่ะ